กูได้ยินเสียง Skibidi อ่ะ
วิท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 
เออ
แถวนี้มีวิทนะเว้ยระวังด้วย
โอ้ยลาลักเบอร์
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
แต่ละรูปยังอย่างฮา
ตัวยังโหลดไม่เสร็จเลยนะ อ่ะเรียบร้อย
ภาพเป็นไง
ไอ้เหี้ย
ค่อนข้างฮา
แต่ละอันด่านไหนเนี่ย
ดานโนเมอร์
ด่าน No Mercy เหรอ
เออเราจะเล่นตั้งแต่ No Mercy ภาคแรกยาวๆเลยกี่ไปถึงภาคสอง
มีตัวละครเหี้ยให้กูเล่นบ้าง
กูล็อกลุงบิวอะเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเนี่ยกูแม่งเป็นโฮมแลนเดอร์ไอ้สัส
I'm better
ไม่เหี้ยกูต่อให้มันทั้งโลกเลย
ไอสัตว์ ลูกพูด เสียงเกมเบาปะอ้าว แล้วมันบอกว่าโมเดลวิทเสียเพราะว่าโมเดลวิทเป็นบักอดอป เฮ้ยไม่หลุดแล้วเนี่ย มาแล้ว
เออ
นั่นเหี้ยอะไรนะ แล้วทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเอ้ยเดี๋ยว นี่คือ shotgun เหรอ
แล้วทำไมตัวกูล่องหนนะ ไอเสียงโคตรเหี้ย มึงเห็นตัวกูเป็นอะไรทำไมกูมองไม่เห็นตัวตัวเอง
ลุงบิวมึงแม่งแบบ
มัน
โอ้ยเหี้ยกู
มันคือมันคือมันคือเหี้ยอะไรวะตัวกูเป็นอะไร
กู
ไม่ลองกดที่ขวาดิ มาดูนี่
อืม
วัชชา อะไรวะ เหมือนมีอะไร drop อยู่แล้วช่างแม่ง ฮะ
ไม่รู้
อ๋อไอเหี้ย แม่งมิสเตอร์บีดคอนเทนต์ก้ามึงดูที่มือกู โอ้ยเหี้ยปืนเอาขาดกล้าปืนเอาขาด
ไป ไหนวะ เฮ้ยไหนไหน
เอาอยู่ที่มือกูละเนี่ยแหละ ตรงพื้นตรงพื้น
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
พิเศษอะไรวอลเกอร์
หันเถอะ
เฮ้ยฮีโร่บาย
ผมบอกแล้วฮีโร่บายไม่จริง เฮ้ยเฮียดากอนสเลเยอร์
แต่ป๊อป
ไอเฮียรถสกูบี้ดูนี่คือเฮียมันจะมีรถหน้าคนอยู่ที่ห้ามยิงอ่ะนี่อะไรวะปืนเอาขาด
เฮ้ยอย่าบอกนะเข้าคู่เฮ้ยปั๊บ ไอ้เหี้ย
เชี่ย วัดจ้าไอ้รถเฮียเนี่ยห้ามยิงดีกูด่าควายไอ้เฮียที่ตัวเฮียเนี่ย
เฮ้ยดีนมมาเจ๊ ป๊อป
โอ้ยโอ้ยกอจิระ
ก็สิละ เฮ้ยวิทวิทวิทไอ้เหี้ยตาย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยบีบอยบีบอย
ไอ้สัส
ไปไปไปเปลี่ยนด่านแล้ว
กูเก็บโกคูวิทกัน
กูบีบอยบนอากาศ
เฮ้ยปั๊บ
อะไร
ปั๊บไอ้เหี้ย
อะไร
ค้อนนี่แบบ
ไหน
ค้อนทรงพลังมากกู
มันคือคอร์สอะไรวะนะ
คาร่าเอาวีไปเนี่ย
กูว่าใช่
กูต้องกลายเป็น
ทำไมวะ เฮ้ย
เฮ้ยคิปเปอร์สัตว์คิปเปอร์คิปเปอร์
อัลลอฮ์เบอร์ เฮ้ยอัลลอฮ์ลักเบอร์
เอาเอาแล้วมา
มันคืออะไรวะเฟดดี้เฟดดี้คือตัวอะไร
กูเกอร์ โอ้ยแทงแทงไอ้สัส แทงไอ้เหี้ยแทงแทงมันคือแทง มันคือแทงไอ้ปั๊บ เอากูตายเลย
โอ้เฮีย Skibidi
ดอบดอบ yes yes สกิบดีดอบดอบ yes
เฮ้ย มันคืออะไรวะ เฮ้ย
สไนปั๊บสไน
ไอ้เฮียพอกด
มันคือสไน
craft มึงลองมึงลองกด reload ดูดิ craft กระสุนเลยเนาะ เอานี่ไง
นั่นไงปั๊บ
เสียงร้อง
ยิงแม่งเลยไหม กูเปิดตัวเปิดไอ้สัตว์
วิ่ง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 
ผีเทแม่งผีหลอกวิญญาณหลอนไอ้สัตว์
โอ้ยเฮีย อะไรวะ
ไอ้แม่งมาใส่ตูดที่กูดู แล้วกูเลือดแล้วกูเลือดหิว
ไอ้เฮียจะกล้ามาดูนี่ดิไอ้กล่องพยาบาล
กดแล้วนะ
ยาดมตาป่วยเสียน
ปั๊บปั๊บไอ้เหี้ย Smoker มัน ไอ้เหี้ยปั๊บ Smoker มันคือไอ้ไอ้นั่นอะ ใน Garry's Mod อะปั๊บ ที่แบบแม่งใช้ใช้ปืนเนี่ยนั่นแบบคุม คุมบล็อกอะ
เฮียเก้าอี้ gaming เฮียแม่ง shotgun shotgun Doom
โว้ยเหี้ย ประเด็นคือแม่งแบบ ภาคเก่าจัดอะ
ไอ้เฮียลาลักบา
น่ารักนะ
ไอ้เฮียกูเกลียด Lightning McQueen ว่ะไอ้สัตว์โมเดลแม่งบังหน้าอยู่ ไอ้เฮีย ยู เอ็ม พี คู่ก็ไอ้เฮียแม่ง พี บี จัดอะ ไหนดูดิ นี่ไงปืนคู่ เฮียปืนปืนเอาขาดตอบอย่างเยอะ ไม่ใช่ปืนแกต้องสั่งทางทำพิเศษเหรอ
เออไอ้วอเตอร์มึงทำทำมึงมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้เฮียกูวัดชาแม่งตัวแตก อ๋อไอ้ตรงนี้จำได้ละขึ้นมาขึ้นมา กดแม่ง
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็หย่อนไอ้บันไดไป
กูได้ยินเสียงอาราลักบายแล้วเอ้ยตรงนู้น กูได้ยินเสียงไอ้เดวิดตรงโน้นตรงโน้นโอ้โหโคตรไกลอ่ะแม่ง Skibidi Jockey
ที่ไหนวะ
มันหายไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยแม่งนักปลากลัวเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยประเด็นคือซอมบี้ธรรมดามันเป็นไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ทหารที่แบบล่อล่อซอมบี้เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันคืออะไรวะ
ดูจิต
โอ้ยตัวอะไรเต็มตัวหมดเลยไปลงลงลงไอ้เหี้ยเอเอเคแต่งไอ้สัตว์เดินกู
เกิน
ลุงบิวกูเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ปั๊บมีมีไก่ด้วยไอ้เหี้ย
ไก่ย่างนี่คืออะไรวะ
โอ้ยเว
มึงโดนไก่ย่างกูไอ้สัตว์ไก่วีอาโซ
กูได้ยินเสียงผีหลอกวิญญาณหลอนไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียง Skibidi
วิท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 
เออ
ระวังวิทนะแถวนี้มีวิทเฮ้ยแถวนี้มีวิทนะเว้ยระวังด้วย
โอ้ยลานออกมา
โอ้ย เหี้ยโอ้ยเหี้ยผีหลอกวิญญาณหลอนเอ้ยเป็นไกล
เออ อุ้ยชิพ่อมึงพ่อ
โอ้ยเหี้ย
เอาติดปุ่มเลยไอ้เหี้ย
ยิงมัน
เฮียกูซ้ำซ้ำศพโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยดรอปดรอปเหี้ย
สัตว์มามา ไอ้เหี้ยตอนไหนวะกูไม่เห็นไม่ได้ยินเลยเลย
ปั๊บไป
ไม่เข้าไอ้น้อง <laughs> ไม่เข้าไอ้เหี้ยพ่อค้าไก่ทอดกูกูได้ยินเสียง Skibidi โอ้
กูช่วยอยู่
ไอ้เหี้ยกูแม่ง spawn บ่อยอย่างไว้ใช่กูมี super shotgun ของดูเมทนอล
อืม
ไอ้เหี้ย Boomer ดักอยู่ด้านบนไอ้สัตว์แม่ง Herobrine
เฮ้ย Hunter โอ้ย
อ้าว Hunter กูนึกว่า Boomer จำผิด
Boomer Creeper
เสียงอะไรอุ้ยเหี้ยโกจิระกูริวจินโนเคโรคูเล่อยู่มันกูเล่นกูเล่น heavy เลย
อืม
โอ้ยเสียสกอตจีรา แทงมาแล้วเหรอ นี่ไงสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยกูตกเลยตายยัง
กูเนี่ยจะตายแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึง backpack คิดใส่กู แทงล่วงแทงล่วง
โอเค
กูจะหมด
ตายแล้วแทงตายแล้ว ไอ้เหี้ยเสียงแม่ง
นี่ไง ไอ้ get over here กูโดน get over here ไปห่อมาแล้ว เฮ้ย ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยลาลักบาอืม
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคจีรา
ตัวอันนี้น่าจะเป็น Son of Godzilla
อ่ะแล้วทำไมแมปมันเป็นไง
แบบไม่โหลด
ผู้รอดชีวิตได้หนีออกมาได้
ได้แก่โฮมแลนเดอร์ลุงดิวผิดรูป
กับลูซิเฟอร์และพ่อค้าไก่ทอดกัสฟริง
ไปบา